วันนี้เรามาชมพระอาทิตย์ตกนะครับ พระอาทิตย์ตกยามเย็นสวยงามมากนะครับ นี่เป็นพระอาทิตย์ที่ ตกตอนเย็นนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากนะครับ จะมองเห็นวิวได้160 องศานะครับ นี่คือวิว160 องศาของ จุดชมวิวที่พระอาทิตย์ตกนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นทุ่งนานะครับ แล้วก็หมู่บ้านอยู่ข้างล่างนั่นนะครับ เสียงระฆังก็อยู่ตรงนี้นะครับ ในวัดนะครับ เสียงระฆังอยู่ในวัดจันทร์นะครับ ข้างๆรอบๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับ สวยงามมากนะครับ และพระอาทิตย์ก็ ตกตรงจุดนี้นะครับ เมฆบังหมดแล้วนะครับ นี่คือพระอาทิตย์ตกตอนเย็นนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนเช้าๆก็จะมีทะเลหมอก ตอนหลังฝนตกบางวันก็จะมีทะเลหมอกเหมือนกันนะครับ ครับนี่คือพระอาทิตย์ตกตอนเย็นนะครับ